สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะเดินมาก็ได้เจอกับคุณแม่น้องเกดนะคะคือคุณพี่พะเยาอาอาคาหารนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่พะเยามาปฏิบัติภารกิจ
ใช่สำคัญด้วย
วันนี้มาปฏิบัติภารกิจอะไรคะ
มาคัดค้านเรื่องผัวทหารค่ะ
เอ่อมันมีผลยังไงคะกับการที่เรากับการที่ทหารชุดนี้ออกมีโผมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คือมีผลกับเรามากเลย เพราะนายทหารชุดนี้ที่เขาแต่งตั้งกันขึ้นมาเนี่ย มันมีนายทหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่ประชาชนเมื่อปีที่แล้ว
อื
ใช่ไหม
มค่ะซึ่งในฐานะที่เราเป็นประชาชนเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะออกมา เอ๊ะเอ๊ะได้ใช่ไหมคะ
ซึ่งในฐานะที่เราเป็นประชาชนส่วนหนึ่งด้วยและเราเป็นผู้เสียหายโดยตรงที่ลูกเราเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น เราย่อมมีสิทธิ์มีเสียงที่เราจะคัดค้าน เราคัดค้านมาตั้งแต่ต้น นะคะดิฉันเป็นคนไปยื่นหนังสือให้กับยุทธศักดิ์ศศิประภาที่กระทรวงกลาโหมวันที่ดิฉันเห็นรายชื่อโผที่ประยุทธ์ยื่นเนี่ย
ค่ะ
ดิฉันคัดค้านเลยคนแรกเลยที่ดิฉันไปยื่น
ค่ะและ
บอกดิฉันขอให้ระงับยับยั้ง
แล้ววันนั้นท่านยุทธศักดิ์มารับเองไหมคะหรือว่าส่งใครมา
อ่าให้โฆษกของกลาโหมนำมาต้อนรับแล้วก็มีรู้สึกจะเป็นพันโทประกลมารับหนังสือ
ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วโผที่ออกมาก็ confirm โดยการโดยชื่อเดิมที่เราที่เป็นคนที่เราไม่ต้องการใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่ง แล้วคุณแม่เห็นด้วยกับสิ่งที่สิ่งที่นิติราษฎร์ทำไหมคะนิติราษฎร์ทำไหมคะ
เห็นด้วยค่ะเพราะว่าถือว่าอาจารย์เขากล้าพูดในสิ่งที่มันควรจะพูดมานานแล้วนะสังคมของไทยเราอ่ะมันถือว่ามันปิดกั้นตรงนี้ไว้อ่ะแล้วพอมีคนมาได้เปิดเนี่ย ก็เป็นที่ฮือฮาแต่เราถามว่ามันเป็นเรื่องจริงว่ามันเป็นความรู้สึกของประชาชนที่เขาอยากจะให้คนกล้าออกมาทำตรงนี้ตั้งนานแล้วอ่ะ
ค่ะ งั้นแม่ร่วมสนับสนุนแน่นอน
สนับสนุนเลยค่ะสนับสนุนในสิ่งที่เขาพูดเพราะว่า
ค่ะ
ถือว่ามันเป็นประเด็นอะไรที่มันโยงกันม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 ันเรียกมันเกี่ยวเนื่องกันมานะ
ใช่ค่ะอันนี้ในส่วนตัวนะคะพักก็เห็นด้วยเพราะว่า ยังไงเสียเนี่ยการรัฐประหารเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่เป็นปรปักษ์กับประชาธิปไตยอยู่แล้วใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องควบคุมไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกไม่งั้นประชาธิปไตยของเรามันก็จะไม่ไปไหน ในกรณีในกรณีที่ วันวันนี้ที่แม่มาเนี่ยแม่มาเพื่อที่จะมา มาเสนอตัวเองว่าแม่ ยึดหลักแนวทางแล้วก็สนับสนุนนิติราษฎร์ใช่ไหมคะ
คืออันนั้นเป็นประเด็นที่สองนะคือถ้าถามว่าประเด็นแรกเลยที่เรามาซึ่งตรงนี้คือเราใช้หลักของภาคประชาชน ภาคประชาชนของเราที่ผู้สูญเสียและก็ประชาชนมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ค่ะ
จะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายกองทัพหรือจะเป็นฝ่ายหน่วยไหนแล้วแต่คุณต้องมองเสียงประชาชน พอประชาชนเขามาเรียกร้องอะไรคุณต้องฟังเขาก่อนก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไปอย่างคราวนี้ถามว่าขอทหารที่เราไปคัดค้านแล้วมันได้ผลไหมเขาก็ยังเสนอกันไปกระทั่งแต่งตั้งกันมาถามว่าคุณคิดว่าฉันจะกลัวหรือว่าจะหยุดแค่นี้เหรอไม่ ดิฉันก็ยังสู้ต่อ
ค่ะและและสุดท้ายนะคะอยากให้คุณแม่ฝากถึงรัฐบาลก่อนว่าคุณแม่อยากฝากอะไรถึงรัฐบาลคะ
จะฝากถึงรัฐบาลว่า สิบห้า ล้านเสียงที่ประชาชนได้เลือกมาเพราะเขารับรู้รับเห็นว่าสิ่งที่เขาโดนกระทำมาจากรัฐบาลก่อนและก็กองทัพเนี่ยมันเจ็บปวดสำหรับประชาชนมากและพอประชาชนนั้นร่วมมือร่วมใจกันน่ะเลือกตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาความหวังของเราก็คือเราก็หวังว่าให้ประเทศชาติมันดีขึ้นและให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องคดีความคนตายคนเจ็บนะให้มันคลี่คลายไปในทางที่ที่ดีและเร็ว แต่ว่าอาจจะจริงนิดนึงว่าความรู้สึกที่ว่าที่ตอนนี้เลยนะณเวลานี้เลยว่าอยากจะฝากไว้ว่าฝากกับท่านนายกรัฐมนตรีว่า ดิฉันมีความเชื่อมั่น ว่านายกรัฐมนตรีเป็นที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสั่งการใดๆก็ได้ถ้าเสียงประชาชนนั้นคัดค้านและไอ้สิ่งที่เขาคัดค้านเนี่ยมันเป็นความจริงก็ขอให้หันมามองก่อน
ฟังเสียงประชาชนนะคะสิ่งที่คุณแม่อยากจะฝากถึงรัฐบาลนะคะคืออยากจะให้รัฐบาลฟังเสียงประชาชนนะคะแล้วก็อยากอยากให้ฝากถึงรัฐบาลชุดที่แล้วค่ะ
ใช่ ฝากถึงรัฐบาลที่แล้วนะด้วยนะบอกว่า คุณน่ะควรจะสำนึกตัวเองได้แล้วว่าคุณจะทำอะไรลงไป คุณคุณฆ่าประชาชนไปกี่ร้อยศพอ่ะเก้าสิบกว่าศพบาดเจ็บร่วมสองพันเนี่ยคุณยังลอยหน้าลอยตาแล้วคุณยังใส่ความประชาชนอีกถามว่า คุณน่ะมันไม่มีจิตใต้สำนึกที่ดีเลยเพราะครั้นี้ฉันคิดว่าเชื่อมั่นว่าครั้งต่อไปเนี่ย ในประเทศไทยจะไม่มีโอกาสที่มีนายกที่ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ ก็อย่าให้ก็ก็อย่าให้ได้มีอีกเลยนะคะและในส่วนของทหารเนี่ย
คุณน่ะเป็นผบทบคุณมีทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิที่ดีแต่วุฒิภาวะคุณไม่ดีพอ คุณทำปฏิกิริยากับประชาชนกับนักข่าวอะไรเนี่ยทำให้เรามองเลยว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งผบทบด้วยซ้ำไป
และสุดท้ายนะคะถึงกลุ่มนิติราษฎร์นะคะอยากให้คุณแม่ให้กำลังใจกลุ่มนิติราษฎร์สักนิดหนึ่งค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าดีใจนะคะที่อาจารย์ทุกท่านที่ร่วมมือร่วมใจกันกล้าออกมาทำในสิ่งที่ นักวิชาการหรืออาจารย์ต่างๆที่หด กระดองกันเนี่ยไม่กล้าทำบอกจริงๆว่าดิฉันก็เคยนึกอยู่ว่าดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบนักวิชาการเพราะฉันจะพูดอยู่เสมอว่าเก่งแต่ปาก ตีเขานู่นตีเขานี่ไอ้ตีทำไม่ได้แต่นี่ดิฉันมองว่าอ่ะเป็นนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีว่านักวิชาการกลุ่มหนึ่งสามารถที่จะไม่ได้เก่งปากอย่างเดียวแต่สามารถที่จะกล้ากระทำออกมาด้วย
ค่ะถือว่าเป็นการเขย่าเลยใช่ไหมคะแม่เป็นการเขย่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอร่วมสนับสนุนนะคะกลุ่มนิติราษฎร์นะคะมาถูกทางแล้วค่ะเราวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณแม่พะเยาว์มากนะคะที่ได้ให้สละเวลามาให้ความกระจ่างกับเรานะคะและหวังว่าถ้ามีโอกาสหน้าตามสถานที่ต่างๆที่มีการเรียกร้องประชาธิปไตยคงได้เจอคุณแม่อีกนะคะ
ใช่ใช่ แน่นอน
ค่ะวันนี้นะคะพัดและรายการขอรายขอรายการสนามหลวงนะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ